สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงทางฝั่งของน้าต่าย ที่ได้มีการออกมาเตือนแม่น้องชมพู่ โดยได้บอกว่า เตือนแล้วนะ บอกให้หยุด อย่าให้แฉในวันที่น้องหาย ทำไมถึงให้คนของตัวเองออกมาด่าน้องชายของตัวเองด้วย อย่าให้แฉในวันที่น้องหายนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยที่น้าต่ายได้มีการไลฟ์สด และมีการพูดในช่วงใดช่วงหนึ่ง โดยได้บอกว่า ถ้าหากเขาไม่หยุดก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จะไม่ใช่แค่น้าแต่ที่ได้มีการออกมาพูด ถ้าหากว่าเขาไม่หยุด และก็มีหลายเรื่องที่น้าแต่ไม่ได้พูด ไม่ใช่ว่าน้าต่ายไม่ได้ดูไลฟ์ของน้าแต่นะ คือให้น้าแต่ได้มีการพูดก่อน และก็จะดูทีท่าว่าพวกเขาจะหยุดไหม พวกเขาที่ว่านี้ก็คือบูมน้อยกับแม่น้องชมพู่ แม่น้องชมพู่จะให้บูมน้อยหยุดพูดไหม และถ้าหากเขาไม่หยุดน้าต่ายก็จะเป็นคนพูดเองก็ได้ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และน้าแต่เขาก็ได้เจอมาในอีกระดับหนึ่ง และน้าต่ายก็ได้มีการเจอมาในอีกระดับหนึ่ง เขาคิดว่าเขานั้นได้ทำถูกแล้ว ระวังว่าน้าต่ายจะมีการทำถูกบ้าง เขาได้มีการพูดอยู่ในมุมของเขา แต่ก็ระวังว่าน้าต่ายจะมีการพูดในมุมของน้าต่ายบ้าง ทำไมน้าต่ายจะไม่รู้หรอ ไม่ใช่ว่าน้าต่ายอยู่แค่วันสองวัน น้าต่ายอยู่มาไม่ใช่น้อย และนับง่ายๆแค่วันที่น้องหายก็พอ ไม่ต้องเอาถึงอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่เล็กจนโตหรอก เอาเพียงแค่ในวันที่น้องหายก็พอ อย่าให้ต้องมีการพูดเลย เหมือนกับที่น้าเตได้มีการพูดนั่นแหละ วันที่น้องหาย วันที่มีการตามหาน้องกัน คนของคุณนั้นอยู่ไหน แล้วมีใครกี่คนที่อยู่กับคุณในวันนั้น ที่นอนพื้นและมีการปูเสื่อปูสาดนอน คุณนึกถึงเขาบ้างไหม ถ้าเขาไม่ออกมาพูด แล้วน้าเตไม่ด่าใครจะไปว่าอะไรเขาได้ เพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่กันแล้ว ต่างคนก็ต่างทำมาหากินเขาขายผ้า น้าต่ายก็ไม่ได้ว่าอะไร น้าต่ายก็ไปทำคลิปแต่ก็ไม่ควรที่จะให้คนอื่นมาว่า ส่วนน้าเตก็ได้มีการทำไร่ทำนาขายหนู ก็เป็นเรื่องของน้าเตไปแล้ว แล้วทำไม ไม่ต่างคนต่างอยู่ อย่าบอกนะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้ข้อมูลแบบนี้มา ไปพูดให้หมาที่ไหนฟังเขาก็ไม่เชื่อหรอก ตั้งแต่มีการอยู่กับแม่น้องชมพู่มา ไม่ใช่ไม่ดู คลิปของป้าแตนก็ดู คลิปของแม่น้องชมพู่น้าต่ายก็ดู และน้าต่ายที่ได้อยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่แค่วันสองวัน นับตั้งแต่วันที่น้องหายก็พอ อย่าให้ได้พูดให้แค่น้าเตได้มีการพูดคนเดียวก็พอ แต่น้าต่ายจะไม่ฟาดหรอก จิ๊บจิ๊บ ให้น้าเตฟาดคนเดียวก็พอ สงสารด้วยความสงสาร เราถึงได้ตกเป็นจำเลย แล้วเขาคิดดีหรอที่ทำแบบนี้ ดูน้าเตทุกคืนแหละ ซึ่งเขาก็พูดถูก ในส่วนของน้าเตก็มีบางส่วนที่เขาพูดมันก็ถูก ของน้าต่ายก็มี แต่อย่าให้พูดเลยนะ ให้เขาหยุดเถอะถ้าหากว่าเขานั้นฉลาดพอ แต่ถ้าหากเขาไม่หยุดมันก็จะกลายเป็นว่าจะมีการฟาดงวงฟาดงากัน บอกคนของเขาด้วย ว่าให้หยุด คือที่ไม่พูดก็คือ เราก็อยากจะให้ทนได้ก็ทนกันไปหน่อย แต่ได้ดูคลิปของเขาที่มีการไลฟ์สดแล้วก็โอ้โห ฟาดงวงฟาดงาซะ เขาเอาเต็มที่เราก็สงสารน้อง ซึ่งอยู่ในณจุดนั้น เรารู้เราเห็นกันหมดแหละ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับเอาคนอื่นมารังแก เอาคนอื่นมารังแกญาติตัวเองมันไม่ดีเลยนะ มันไม่ดีเลย และถ้าคุณจะดีกัน คุณจะไปจะมาหาสู่กันมันก็เรื่องของพวกคุณ ไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอก เขาไปมาหาสู่กันน้าต่ายก็ไม่ว่าอะไรหรอกถ้าหากว่าไม่มาด่ากัน แล้วจะด่ากันทำไม ฉันไปเป็นญาติฝ่ายไหนของคุณ คุณรักของคุณคุณก็ชื่นชมของคุณไป ฉันก็ไม่ได้ว่าคุณ เพราะน้าต่ายก็มีการทำหน้าที่ของน้าต่าย คุณก็มีหน้าที่ของคุณคุณก็ทำของคุณไป ซึ่งข้อมูลนี้น้าต่ายก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่ามีการรู้ไส้ รู้พุงกันหมดแล้ว ญาติพี่น้องน่ะ ไม่คิดว่าเขาได้เอามาจากคนอื่นหรอก แต่อย่าให้ได้ฟาดงวงฟาดงานะ ให้น้าแต่จัดคนเดียวก็น่าจะพอนะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดพอ เราก็ไม่อยากจะเรียกร้องอะไรหรอก คุณอยากจะด่ามันก็สิทธิ์ของคุณ แต่ระวังนะ ว่าฉัน จะหมดความอดทน และจะจัดมั่ง ซึ่งสิ่งที่น้าต่ายได้ทำก็คือไม่อยากจะให้มีการทะเลาะกันอยากจะให้มันจบ ซึ่งมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนมันจะซอฟลงมาเรื่อยๆ แต่ทำไมล่ะคุณถึงไม่ดูแลสมุนของคุณ คุณก็ต้องดูแลสิถ้าหากว่าคุณเป็นคนพาเขามา คุณอย่าให้เขา ต้องเที่ยวไปกัดคนนั้นคนนี้ ซึ่งมันไม่ดี ระวังเขาจะเอาน้ำร้อนสาดนะ ซึ่งหลังจากที่น้าต่ายได้มีการพูดถึงว่าอย่าให้เหลือความอดทน อย่าให้หมด ถ้าหมดความอดทนเมื่อไหร่ น้าต่ายจะแฉให้หมด ทางฝั่งโซเชียล ก็ได้บอกกับน้าต่ายว่า ใครรู้อะไรก็แฉให้หมดเลย ทั้งผู้ต้องหา และผู้สูญเสีย ทุกคนรู้แต่ไม่พูดความจริง แฉเลยจะได้รู้ว่าใครคือฆาตกร จะได้จบจบ คิดถึงเด็กสามขวบหน่อย มาแต่บอกจะว่าจะแฉจะแฉ แต่ไม่พูดอะไร มีแต่ปั่นเอาแต่ยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ ส่วนน้าชาย พูดอยู่อย่างนี้มาเป็นปีแล้ว ไม่เห็นแฉสักที สรุปล่ะ รู้กันหมดทั้งบ้านแหละ หรือช่วยกันคิดคอนเทนต์ เรื่องที่น้องหาย มีแต่คนบอกว่าจะแฉ ไม่เห็นหมาที่ไหนกล้าแฉสักตัว ขู่กันไปก็ขู่กันมา ถ้าแฉ ตัวเองก็จะพลอยติดร่างแหด้วยใช่ไหม ถ้าแน่จริงก็แฉแฉกันให้หมดเปลือกไปเลยจะได้รู้ความจริงแล้วจะได้จับตัวคนร้ายตัวจริงสักที อย่าเก็บเอาไว้แน่จริงไหม สรุปแล้วมีแผลทั้งสองด้านแต่ใครจะมีแผลใหญ่กว่ากันเพราะไม่มีใครรู้ดีเท่าคนในครอบครัว สรุปคดีนี้ไม่สะอาด งั้นตำรวจมาจับทั้งครอบครัวเอาไปสอบสวนคาดคั้นเอาความจริงให้หมด ไอ้คนที่บอกว่าอย่าให้เหลืออดจะแฉให้หมด ให้หยิบเอามันไปแฉซะก่อน คาดคั้นเอาให้ได้ แล้วถ้าน้าต่ายรู้วันที่น้องหาย รู้ความจริงทำไมไม่บอกตำรวจไปล่ะ ไม่สงสารหลานตัวเองหลานตัวน้อยๆที่รอคอยที่จะจับเจ้าคนร้าย และถ้ามีความจริงอะไรก็พูดมาเถอะจะได้กระจ่างกันสักที ทำไมต้องขู่กันไปขู่กันมาดึงเกมกันอยู่ได้ เมื่อก่อนเป็นฝ่ายแม่น้อง ไงตอนนี้มาเข้าข้างอีกฝ่าย เงินมีอำนาจจริงๆพูดมาเลยคนทั้งประเทศเขาเบื่อพวกคุณอยู่แล้ว มีอะไรก็บอกตำรวจ ไม่ใช่จะพูดกลับไปกลับมา กับฝ่ายไปกับฝ่ายมา เขาเรียกว่าแบบนี้เป็นพวกสิบแปด ถ้าน้าต่ายรู้ รู้เรื่องทุกอย่างแสดงว่าน้าต่ายช่วยปกปิดความลับ งานนี้สงสัยเป็นงานร่วมกันสร้างแน่เลย ซักจะสงสัยเสียแล้วสิ แค่สงสัยนะ ไม่ได้เจาะจงว่าผิดจริง มีอะไรก็แฉเลยจะดึงเกมทำไม ให้นึกถึงตอนน้องที่มีการอดอาหารตายบ้าง ทุกอย่างจะได้กระจ่างสักที มัวตอบโต้ทะเลาะกันอยู่ได้ แม่น้องก็เคยบอกแล้วว่า จะแฉอะไรก็แฉมาสิ รีบแฉมาเลยเขาไม่ได้กลัวนะ เขารอแต่พวกคุณนั้นจะแฉ แต่พวกคุณก็ไม่แฉ อ้ำอ้ำอึงอึงเอายอดวิวกันไปวันๆ